เนื้อคู่ที่เหมาะสมกับชาวราศีเมถุนคือราศีเมถุนเอง ราศีกุม ราศีตุล ราศีสิงห์ และราศีธนู ราศีเมถุนเข้ากันได้ดีกับราศีอื่นที่เป็นธาตุลมด้วยกัน ซึ่งจะมีการกระตุ้นทางสติปัญญา และความสนใจที่คล้ายคลึงกัน ราศีที่เข้ากันได้ดีกับราศีเมถุน ราศีเมถุน เข้าใจกันได้ดีที่สุดในทุกเรื่องสามารถเติมเต็มประโยคของกันและกัน และมีอารมณ์ขันที่คล้ายคลึงกัน ราศีกุม เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และอิสระสามารถเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันได้ ราศีตุล ทั้งสองราศีรักความยุติธรรม และความสงบสุข สามารถพูดคุยกันได้อย่างเปิดอกสร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลได้ ราศีสิงห์ แม้จะดูแตกต่างกันแต่ความมั่นใจของราศีสิงห์จะช่วยเติมเต็ม และกระตุ้นความสนใจของราศีเมถุนได้อย่างน่าประหลาดใจ ราศีธนู เป็นคู่ที่สนับสนุนกันและกันชอบการใช้ชีวิตในสังคม และการท่องเที่ยวร่วมกัน ลักษณะเนื้อคู่ที่ราศีเมถุนมองหา ฉลาดหลักแหลมและทันไหวพริบ ต้องเป็นคนที่มีความคิดฉับไวมีอารมณ์ขัน และสามารถดึงดูดความสนใจได้ ชอบความแปลกใหม่ ราศีเมถุนเป็นคนเบื่อง่าย ดังนั้นคู่ที่ใช่ควรมีความแตกต่างมากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์ไม่น่าเบื่อ มีความสนใจร่วมกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์ไม่ราบเรียบเกินไปเนื้อคู่ควรมีกิจกรรม และความสนใจร่วมกันที่น่าตื่นเต้น